ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่คอนเสิร์ต
Toyota Vios Presents
คิดถึง D ทู B
Live Concert สองศูนย์หนึ่งสี่
ดีใจมากๆเลยนะครับที่เห็นทุกคนมา ให้กำลังใจกันมากมายขนาดนี้นะฮะขอดูหน้าชัดๆหน่อยเลยยกมือขึ้นมาหน่อยเลย ตรงนี้เป็นยังไงบ้างฮะ โอ้ชัดมากเลย ฮะ ข้างบนเป็นยังไงบ้างฮะ สวัสดีครับดีใจ